เมื่อหลวงปู่เสากันตสีโลได้ศึกษาข้อวัดปฏิบัติของพระกรรมฐานอย่างแยบยล ได้ปฏิบัติอุปชายวัตรและอาจริยวัตรตามสมควรแล้ว ท่านก็ออกเดินธุดงค์ไปตามป่าเขาลำเนาไพรอย่างเป็นรูปธรรมมากกว่าที่เคยมีคณะธรรมยุติกานิกายมา หลวงปู่เสาได้พิจารณาโดยจิตที่ปฏิบัติในยามนั้นว่า พระพุทธศาสนาในสายปฏิบัติธุดงควัตรจะเจริญรุ่งเรืองถาวรสืบไปได้ ต้องอาศัยผู้มีวาสนาบารมีมาสืบต่อเป็นศาสนทายาท ท่านจึงเห็นว่าหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนั้นมีวาสนาบารมีที่จะต้องปฏิบัติหน้าที่นี้ จึงได้ธุดงค์ไปที่หมู่บ้านคำบง ตำบลโขงเจียม อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี ปัจจุบันหมู่บ้านคำบง อยู่ในเขตตำบลสงยาง อำเภอศรีเมืองใหม่ จังหวัดอุบลราชธานี ได้เทศนาสั่งสอนหลวงปู่มั่นภูริทัตโต สมัยยังเป็นฆราวาสจนเกิดศรัทธาเลื่อมใสติดตามออกบวช และจุดนี้เป็นความยิ่งใหญ่ของวงพระกรรมฐานตราบจนถึงปัจจุบัน วงพระกรรมฐานจึงขนานนามหลวงปู่เสากันตสีโลว่า พระปรมาจารย์กรรมฐาน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ หลวงปู่เสากันตสีโล พำนักจำพรรษาที่ถ้ำจำปา ภูผากูด ตำบลหนองสูง อำเภอคำชะอี จังหวัดมุกดาหาร อยู่กับหลวงปู่มั่นภูริทัตโต วันหนึ่งท่านนั่งอยู่ในที่สงัดองค์เดียว ได้พิจารณาถึงอริยสัจ ได้รู้ได้เห็นตามความเป็นจริงนั้น ในวันนั้นท่านได้ตัดเสียซึ่งความสงสัยได้อย่างเด็ดขาด จนจะถึงการปวารณาออกพรรษา ท่านก็ทราบชัดถึงความเป็นจริงทุกประการ จึงได้บอกกับหลวงปู่มั่นว่า ท่านได้เลิกการปรารถนาเป็นพระปัจเจกพุทธเจ้าแล้ว และท่านก็ได้เห็นธรรมตามเป็นจริงแล้ว หลวงปู่มั่นได้ยินดังนั้นก็เกิดปีติเป็นอย่างมาก และได้ทราบทางวาระจิตว่าหลวงปู่เสาพบวิมุตติธรรมแน่แล้วในอัตภาพนี้ หลักการปฏิบัติและธรรมะคำสั่งสอนของหลวงปู่เสากันตสีโล จากลิขิตธรรมของหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนมีดังนี้ สำหรับท่านพระอาจารย์เสา ท่านเป็นคนไม่ชอบพูด ไม่ชอบเทศ ไม่ชอบมีความรู้แปลกๆต่างๆกวนใจเหมือนท่านพระอาจารย์มั่น เวลาจำเป็นต้องเทศ ท่านก็เทศเพียงประโยคหนึ่งหรือสองเท่านั้น แล้วก็ลงธรรมาสน์ไปเสีย ประโยคธรรมที่ท่านเทศซึ่งพอจับใจความได้ว่า ให้พากันละบาปและบำเพ็ญบุญ อย่าให้เสียชีวิตลมหายใจไปเปล่า ที่ได้มีวาสนามาเกิดเป็นมนุษย์ และเราเกิดเป็นมนุษย์มีความสูงสักมาก แต่อย่านำเรื่องของสัตว์มาประพฤติ มนุษย์เราจะต่ำลงกว่าสัตว์ และจะเลวกว่าสัตว์อีกมาก เวลาตกนรกจะตกหลุมที่ร้อนกว่าสัตว์มากมาย อย่าพากันทำ แล้วก็ลงธรรมาสน์ไปกุฏิโดยไม่สนใจใครอีกต่อไป หลวงปู่เสากันตสีโลนั้นนับเป็นแบบอย่างอันดียิ่ง ทั้งในฐานะของพระสงฆ์ผู้ประพฤติดี ปฏิบัติชอบ สืบศักดิ์ศรีพระศาสนา เป็นที่น่าเคารพเลื่อมใส เป็นครูบาอาจารย์ที่ประพฤติตนเป็นแบบอย่างที่ดีแก่ศิษย์ ท่านสงเคราะห์สัตว์โลกทั้งหลายด้วยการนำคณะพระกรรมฐานออกเผยแผ่พระธรรม เพื่อให้เกิดสัมมาทิฏฐิ จนพ้นจากความงมงายและไสยศาสตร์ต่างๆ ได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาด้วยการสร้างถาวรวัตถุ ทั้งวัด โบสถ์ วิหาร พระพุทธรูป และอื่นๆ นานับประการ ตลอดจนเป็นผู้มีอภัยทานอย่างสูง แม้จะได้รับการปองร้ายต่างๆ นานา ก็ไม่เคยถือโกรธ ตรงกันข้าม กลับมีเมตตากรุณาแม้กับผู้ที่คิดประทุษร้าย จึงสมควรที่เราชาวพุทธจะได้นำไปเป็นคติแก่ชีวิตของตนสืบไป